สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ Food Court นะฮะ หรือว่าศูนย์อาหารใน Central Festival อีสต์วิลล์ นะฮะ ท็อปก็จะอยู่ด้านนู้นนะฮะ ท็อป Food Hall นะครับ ตรงนี้ก็เป็นพวกร้านข้าวผัดอาหารตามสั่งนะฮะทุกคน ราคาก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทนะฮะ จะสูงกว่าข้างนอกนิดนึงนะฮะ ข้างนอกเดี๋ยวนี้ก็ ห้าสิบหกสิบ แล้วนะครับ ส่วนใหญ่นะฮะ สี่สิบห้าสิบ ก็ยังมีนะฮะ แต่น้อย นี่ก็เป็นร้านข้าวมันไก่นะฮะ ข้าวราดแกงก็มีนะครับ ข้าวราดแกงหนึ่งอย่าง เริ่มต้นที่ สี่สิบห้า บาทนะฮะ สองอย่างก็ ห้าสิบห้า นะครับ สำหรับข้าวราดแกงนะฮะ นี่นะครับ ร้านพระรามเก้าไก่ย่างนะฮะ แต่ก่อนโลตัสก็มีร้านนี้นะฮะ แต่ตอนนี้ปิดไปแล้วนะฮะ เคยไปกินอยู่ ได้มิชลิน สองปีซ้อนเลยนะครับ สองพันยี่สิบ แล้วก็ สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ สำหรับร้านพระรามเก้าไก่ย่างนะครับ ผัดไทยหอยทอดก็มีนะฮะ ผัดไทยกุ้งสดเริ่มต้นที่ เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงๆนะฮะ ก็มีคนมารับประทานอาหารที่ศูนย์อาหารเป็นจำนวนมากเลยนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยนะครับ เป็นวันหยุดของใครๆหลายๆคนนะครับ ตรงนี้ก็มีโซนอาหารนานาชาตินะฮะ อาหารเกาหลี อาหารญี่ปุ่นนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นร้านราเมงนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านข้าวแกงกะหรี่นะฮะ แกงกะหรี่หมู แกงกะหรี่ไก่นะครับ ร้านบะหมี่หมูแดงก็มีนะฮะ บะหมี่หมูแดงเป็ดย่างนะครับ เกี๊ยวซ่านะครับ ร้านนี้นะฮะ ร้านเนื้อหอมนะครับ พิเศษสำหรับสายเนื้อทุกคนนะครับ เนื้อวากิวนะฮะ มีเนื้อวากิว เนื้อโคขุน เนื้อลิปอายนะครับ เนื้อนี่ขายยังไงครับ ถ้าเป็นเนื้อแบบนี้
อ๋อวันนี้เนื้อหมดแล้วครับ
อ๋อ เนื้อหมด มีแต่ลูกชิ้นเนื้อนะฮะ
ใช่ครับ
เริ่มต้นที่ สิบห้า บาทนะฮะ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทนะฮะ ทุกคน ไดฟูกุก็มีนะครับ
น้ำผักญี่ปุ่นไหมคะ
ร้านมันก็มีนะฮะ
ลองชิมได้นะคะ
มีให้ชิมฟรีด้วยนะครับ อันนี้เป็นมันอะไรครับ
อ่าเบนิฮารุกะค่ะ มันนำเข้าจากญี่ปุ่นเลยนะคะ
สีม่วงนี่นะฮะเป็นนะ
อ่าสีม่วงเป็นมุราสกิค่ะ
ลองชิมสีม่วงดูนะครับ
ลองชิมได้นะคะ อร่อยนะคะ
นี่นะฮะ ถ้าเป็นมันสีม่วงนะฮะ รสชาติจะฝาดๆหน่อยนะฮะ
ถามได้นะคะ
แต่ถ้าเป็นมันสีเหลืองรสชาติก็จะออกลื่นๆนะฮะ มาม่าเกาหลีก็มีนะครับ
ถามได้นะคะ
ผมก็เลือกมากินร้านพระรามเก้าไก่ย่างนะฮะ ที่ฟู้ดคอร์ทของเซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะครับ ก็ได้มิชลินสองปีซ้อนนะฮะ ร้านนี้ก็คือปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้ก็เป็นประเภทเมนูย่างนะฮะ ก็มีไก่ย่าง ปลาดุกย่าง คอหมูย่าง ไก่ทอดนะครับ ไส้กรอกอีสานก็มีนะฮะ เมนูนี้ก็มีนะฮะ เป็นเมนูจานเดียวนะครับ ก็มีผัดหมี่โบราณกากหมู มีข้าวผัดน้ำจิ้มแจ่วกากหมูนะครับ ข้าวผัดน้ำจิ้มแจ่วกุ้งสดนะครับ ราคาก็อยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้า บาทนะฮะ อันนี้ก็เป็นเมนูยำนะฮะ พวกยำวุ้นเส้นนะครับ เมนูลาบก็มีนะฮะ ลาบหมู ลาบเป็ดนะครับ เมนูส้มตำก็มีนะครับ ตำไทย ตำลาว ตำซั่ว ตำปูปลาร้านะครับ แบบเซตก็มีนะฮะ ในกรณีที่มาหลายๆคนนะครับ ตอนนี้ที่ศูนย์อาหารที่เซ็นทรัลทุกสาขานะครับ ก็สามารถสแกนจ่ายด้วยบัตรแรบบิทได้นะครับ โดยถ้าสแกนจ่ายบัตรแรบบิทนะครับ ค่าอาหารก็จะลดลง สิบ บาทนะฮะ ครับผมก็สั่งเมนูผัดหมี่โบราณกากหมูนะครับ ราคา เจ็ดสิบ บาทนะครับ แต่ผมจ่ายด้วยบัตรแรบบิทนะฮะ ก็จ่ายเพียง หกสิบ บาทเท่านั้นนะฮะ เพราะว่าถ้าจ่ายบัตรแรบบิทนะครับ ค่าอาหารก็จะลดลง สิบ บาทนะครับ ครับก็ทานหมดแล้วนะครับ รสชาติก็อร่อยดีนะฮะ เขาก็มีอาหารหลากหลายนะฮะ ส่วนอาหารก็ติดอยู่กับร้านหนังสือ บี ทู เอส เลยนะฮะ จะมานั่งอ่านหนังสือ มานั่งทำงาน ก็ เชิญได้นะฮะ ที่ร้านหนังสือ บี ทู เอส นะครับ ก็ขอเป็นคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไร ไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดีครับ